Say hi Say hello เราเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ PoNDKi เช่นเคยค่ะ วันนี้ปอนอยู่กับเกม Warcraft Three Kingdoms เป็นเกมแนว IDLE RPG จากแอปพลิเคชัน X7 Game มาดูกันเลยค่ะว่าตัวเกมจะสนุกขนาดไหน ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ PoNDKi ด้วยนะ โอเคค่ะ เข้ามาหน้าแรกนะคะ ตัวเกมก็จะให้เราสร้างตัวละครนะคะ แล้วก็กรอกชื่อเข้าไปได้เลยนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทำตามเนื้อเรื่องได้เลยนะคะทำตามที่ตัวเกมแนะนำสอนได้เลยนะคะ คือการลงเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงแรกเนาะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเราเล่นเกมพวกแนว IDLE RPG เนี่ย หรือพวก Turn Based เนี่ย เราก็เคลียร์พวกquest เรื่อยๆนะคะ เคลียร์ตัวที่เกมแนะนำเรื่อยๆเนาะ มันก็จะปลดพวกฟีเจอร์ต่างๆนะคะ โอเค เราเคลียร์ไปเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม อันนี้เขาให้สุ่มนะคะ อันนี้น่าจะตัวแจกฟรีเนาะ โอเค อุ้ยสวยนะ จะบอกว่าตัวละครเขาน่ารักมากนะคะ คือมันจะเป็นเกมThree Kingdoms มาเป็นเหมือนสามก๊กผสมกับแนว Warcraft อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะในเกม Warcraft มันก็จะมีพวกฮีโร่ที่เป็นแบบ ของWarcraft เนาะ แล้วมันก็จะผสมกับการเป็นแบบเหมือนจีนๆหน่อย เป็นสามก๊กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮ้ยตัวที่ได้มาเท่อยู่นะคุณผู้ชมขาวแดงอะ่ะ เหมือนน้องน่าจะเป็นพวกตัวทำ damage นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเคลียร์ด่านกันเรื่อยๆกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบอสด่านปะ เท่อยู่นะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอะ่ะ เป็นเหมือนแบบราชินีเอลปะ มีมงกุฎด้วยอะ่ะ เขาก็จะมีเหมือน stamina นะคะ ในแต่ละด่านเหมือนเป็น mana อะไรเงี้ยเป็นเพชร แต่ละตัวเวลาใช้ skill ก็จะใช้3เพชรนะคะ เหมือนมันก็จะมีแบบ stack มันจะขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ด่านเรื่อยๆเลย อันนี้เหมือนเขาจะให้เราใช้ตัวการ์ดที่เป็นเหมือนผู้ช่วยอะค่ะ อันนี้เขาน่าจะแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เนี่ย skill ค่อนข้างอลังการนะจะบอกว่าตัวละครเกมนี้น่ารักมากนะคะเป็นเกมใหม่ของตัวทางแอปพลิเคชัน X7 Game นะก็โหลดกันมาเล่นเยอะๆได้เลยนะคะสนุกนะคะแล้วก็ตัวละครค่อนข้างโดดเด่นเนาะมี skill เฉพาะตัวแล้วก็ skill สวยด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเกม 2D แนว IDLE RPG อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าเกมเนี้ยไม่ควรพลาดนะคะ ตัวละครมีเอกลักษณ์แล้วก็ของแจกเยอะนะเดี๋ยวปอนจะให้ดูว่าของเขาแจกอะไรบ้างนะ อันนี้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะคะทำตัว mission ไปเรื่อยๆเลย อันนี้เราก็กดรับได้นะคะอะไรจุดแดงๆเนี่ยคุณผู้ชมกดรับได้เลยนะ โอเคค่ะอยากสุ่มแล้วว่าตัวกาชาก็จะมีตัวตู้ rate นะคะตัวนี้น่าจะเก่งเนาะแล้วก็จะมีตู้ธรรมดานะคะ สูงสุดฮีโร่เกมนี้น่าจะประมาณ4ดาวนะเวลาสุ่มได้นะตัวเก่งน่าจะ4ดาวอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวปอนจะมารับตัวของขวัญแล้วก็คูปองกันนะคะโหเกมนี้แจกคูปอง 6,480 หยวนต่อวันนะคะอันนี้คือแจกแบบว่าสามารถไปซื้ออะไรก็ได้เลยนะมียอดคงเหลือให้ 6,480 หยวนเยอะมากนะคุณผู้ชมตอนนี้เราเป็น VIP 0 อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เราซื้อเพชรไปแล้วเนี่ย VIP เราจะขึ้นเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวโอเค ตรงนี้ 2,000 เพชรนะคะอันนี้ซื้อได้ฟรีเลยนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคือเราจะมีคูปอง 6,480 หยวนนะคะเราสามารถที่จะซื้อแพ็คอันไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวปอนจะซื้อแพ็คนี้เลยนะ 72,000 เพชรนะคะ648 หยวนเท่านั้นนะคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะคะ คือ X7 Game เนี่ยเขาดีมากนะคะเขาจะมีตัวคูปองแล้วก็มี gift code ให้ด้วยนี่เห็นปะคุณผู้ชมขึ้นมา VIP 12 แล้วนะจากเมื่อกี้ VIP 1 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสามารถซื้อของตามสิทธิ์ VIP ได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะคะคุณผู้ชม เนี่ยดูดีมีแต่ตัวทองทองทั้งนั้นเลยอะ่ะ คือแจกเยอะมากนะเพราะฉะนั้นแล้วเราผ่านด่านได้แบบรัวๆแน่นอนนะคะแล้วมีแต่ตัวเก่งๆด้วยอ่ะอันนี้คือเราซื้อของ VIP ได้เลยนะคะจาก VIP 0 นะมา VIP 12 เลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวปอนไล่ซื้อพวกของ VIP ก่อนนะคะตรงนี้พอหลังจากที่คุณผู้ชมเติมแล้วนะมาไล่ซื้อตรงนี้ได้เลยเห็นปะ จะเปิดพวกฮีโร่เก่งๆให้เราเลยนะคะเป็นพวกฮีโร่ระดับ VIP นะคือมันต้องเติมถึงนะคะเราถึงจะเปิดตรงนี้ได้อะแต่ตัวเกมอะคือแจกให้เราค่อนข้างแบบโหหลายพันบาทเหมือนกันนะคะ โอเคอันนี้เรากดซื้อเรื่อยๆอันนี้เราเลือกเลยนะคะ จะเลือกเป็นตัวไหนดีเดี๋ยวปอนน่าจะต้องเลือกเป็นเดี๋ยวเราดูก่อนนะตัวไหนเก่ง กวนอูเนาะเพราะกวนอูส่วนใหญ่จะชอบเก่งเนาะแต่ละเกมอะไรอย่างเงี้ย ปอนคิดว่ากวนอูน่าจะดีกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว damage เหมือนกันค่ะ แต่กวนอูเหมือนเขาน่าจะมี skill แบบวงกว้างมากกว่านะ น่าจะกวนอูเนาะ โอเคไปต่อ VIP 10 ได้ของนะ ได้ของเยอะนะคะคุณผู้ชมกดรับเลยนะ คือเหมือนมันต้องใช้เพชรซื้ออีกรอบนึงแต่เราเติมเพชรไปแล้วเห็นปะได้ตัวทองอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นปะโหตัวนี้น่าจะเก่งเลยนะ ต้อง VIP 11 นะคะตัวมาเก็ตถึงจะซื้อได้นะ โอเคค่ะทุกคนมาถึงหน้าดาวน์โหลดกันนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ปอนปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน X7 Game ก่อนนะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดเปิดนะคะ เพื่อเปิดแอปพลิเคชัน X7 Game ขึ้นมานะคะ กดติดตั้งค่ะ โอเค หลังจากนั้นกดเปิดนะคะ เปิดแอปขึ้นมานะ รอสักครู่นะคะทุกคน โอเค หลังจากนั้นนะคะ เขาจะลิงก์ไปที่เกมที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ กดตรวจสอบดูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดด้านล่างนะคะ เพื่อดาวน์โหลดตัวเกมนะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ กดติดตั้งเกมได้เลยนะคะ ตัวเกมจะติดตั้งให้เรานะคะ โอเค เสร็จแล้วกดเปิดได้เลยนะคะ เพื่อเข้าสู่เกมได้เลย โอเคค่ะ มาถึงหน้าลงชื่อเข้าใช้นะคะ เราจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ก็ได้นะคะ แต่ว่าปอนจะลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะคะ คุณผู้ชมคลิกเข้าไปได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ กรอกอีเมลในช่องกล่องจดหมายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดรับรหัสนะคะ แล้วก็เอารหัสที่ได้มากรอกในช่องกรอกรหัสตรงนี้นะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่เข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่เป็นภาษาไทยนะคะ ให้เราคลิกไอคอน X7 Game ทางซ้ายมือค่ะ เสร็จแล้วเลือกอันที่ 3 นะคะ เครื่องมืออันที่ 3 ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่เครื่องมือการแปลนะคะ ไปที่หัวข้อแพทได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกภาษาเกมเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็หลังจากเลือกแล้วให้กดยืนยันนะคะ ตัวเกมจะรีเซ็ต1ครั้งค่ะ แล้วเมื่อกี้เราเติมไปเยอะมากนะ แต่คูปองเรายังเหลืออยู่ 5,832 เยนนะคะ ตรงนี้คือเราจะซื้ออะไรก็ได้ในเกมเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเป็นสุลต่านในเกมเลยนะเนี่ยเห็นปะคือเขาแจก 6,480 เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอนรับ gift code กันด้วยนะคะ นอกจากคูปองที่เป็นเงินสดแล้วนะคะ เขาจะมีแจก gift code ด้วยนะ ก็คือโค้ดเติมฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมกันนะคะ ก็กดเปิดรหัสใช้งานตรงนี้นะคะ แค่คลิกเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็กดวางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วโค้ดแจกเยอะด้วยนะประเด็นอะ โอเคได้เพชรนะ โอเค ได้ของนะคะ น่าจะเอาของมาทำตัวอะไรเงี้ยคุณผู้ชม นี่โหได้ตัวละครได้ตัวซับนะ เป็นเหมือนผีเสื้อ เป็นแบบผู้หญิงน่าจะตัวซับคุณผู้ชม น่าจะตัวดีเลยอะ อ๋อนี่ใช้ไปแล้ว ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม X7 Game เขาจะมีหน้าต่างลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็เอาโค้ดมาเติมเติมเติมไม่ต้องไปหาโค้ดจากไหนเลยนะ เขารวบรวมโค้ดให้หมดแล้วนะคะ โหได้ตัวละครเพิ่มป่ะคุณผู้ชมออกเป็นการ์ด อันนี้น่าจะโหดอยู่ โอเคค่ะ หลังจากที่ปอนรับของ VIP แล้วก็เติมโค้ดแล้วนะคุณผู้ชมหูดูตัวละครปอนดี น้องนักธนูนี่คือแบบอันนี้คือได้จาก VIP นะคะ อันนี้ปอนอัพเลยเนาะ เพราะปอนมีจิ๊กซอว์ที่เขาแจกนี่เป็น 5 ดาวเลยนะ นักธนูน่าจะโหดมากนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว VIP นะคะ ตัวนี้ก็เอาเรื่องนะคะ อันนี้ได้จิ๊กซอว์มาเนาะ ปอนอัพเลย ตัวนี้น่าจะโหดเลยนะคะ น่าจะเป็น2ตัวหลักที่ปอนน่าจะใช้ในการตะลุยด่านเลยอะ2ตัวเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวปอนจัดทีมก่อนนะ เมื่อกี้เราได้ตัวมาค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ตัวซับแน่ๆอะ แล้วก็มีน้องนักธนูปะที่เราจะเอาลง โอเค น้องนักธนู คือน้องนักธนูพลัง 8,500 เลยอะคุณผู้ชมเยอะนะ แป๊บนึงนะ อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีอะ เอากวนอูไหม กวนอูเอาลงไหม กวนอูน่าจะพลังเยอะสุดแล้วนะคะ เพราะว่าพลังเยอะสุดคือ 8,500 เนาะ กวนอู 6,800 โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองลงด่านต่อกันนะคะ น้องนักธนูน่าจะโหดมาก เท่มากเลยเนาะ มีเป็นหูฟังเป็นเขาๆอะไรเงี้ย ตัวละครสวยมากนะคะ สำหรับใครที่แบบช่วงนี้เบื่อเกมนู่นนี่นั่นอยู่เนาะ มาเล่นเกมนี้ได้นะคะ แล้วก็แจกเยอะมากนะ คือคุณผู้ชมไม่ต้องเติมเลยนะคะ คูปองอย่างเดียวก็ 6,500 6,500 หยวนแล้วนะคะ แล้วก็มี gift code ด้วยนะ ซับจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมน้องคนเมื่อกี้ โอ้โห skill สวยมากนะ skill ธนูสวยมาก อย่างนี้น่าจะผ่านด่านได้ยาวๆนะคุณผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวปอนจะมาเปิดกาชากันนะคะคุณผู้ชมเนาะ ทีละ10ก่อนนะ โอเค ได้ตัว4ดาวมาอีก1ตัวนะคะ ตัวนี้น่าจะอยู่ในเรื่อง Warcraft นะ ดูจาก <laughs> รูปทรงตัวละครแล้วน่าใช่นะ อันนี้ปอนเปิดแบบ10ไหม10ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปิดแบบ100นะ ได้อีกแล้วนะฮะ ได้อีกแล้วนะ ตัวนี้3ดาว 3ดาวน่าจะไม่เก่งเท่า4ดาวนะ ตัวนี้3ดาวคุณผู้ชม ปอนคิดว่า4ดาวน่าจะเก่งกว่านะคะ โอ้เนี่ย อันนี้4ดาว อันนี้น่าจะเก่งคุณผู้ชม ต้องจะตัวซับ ตัวนี้น่าใช้นะ มัวโตนะ โอเค เปิดแบบ100แบบ100อันเลยนะ100อันเขาก็จะมาทีเดียวเลยนะคุณผู้ชม อันนี้เท่าไหร่นะ2 4 6 8 9 10 โอเค เขาก็มาเรื่อยๆนะคะ ได้ตัว3ดาว4ดาวไหมอ่ะ โห100อันเร็วเหมือนกันนะ100อันเพชรหายไปที่ 27,000 แต่ไม่แคร์นะคะ เพราะว่าเรามีตัวคูปองเงินสดฟรี1ครั้งนะคะ โอเค ได้อยู่นะ เหมือนจะได้ตัวอยู่นะเดี๋ยวปอนสุ่มตู้การันตีมั่ง เหมือนตู้เนี้ยถ้าเปิด100 ครั้งอะค่ะเขาจะการันตีตัวทองก็คือตัวหน้าตู้ให้เราเลย1ตัวนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีคือไม่ต้องลุ้นเลยเห็นปะโอ้โหคุณผู้ชมตัวนี้น่าจะเก่งนะ เพราะว่ามันเป็นกรอบทองเลยอะ ปอนน่าจะเอาเข้ามาอยู่ในทีมนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดตัว Arena นะคะ ก็สามารถมาสู้กับคนอื่นได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็น โหมดแข่งขันนะคะ ก็ปอนจัดทีมประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทีมเราพร้อมมากนะคะ ไม่กลัวเลยนะ ดูดิ เรา VIP 16 อ่ะคุณผู้ชม จากเงินเติมอ่ะ เงินเติมที่เขาที่ตัวเกมที่ตัวเกมแจกนะ ที่แอปแจกนะ ก็มาสู้ตรงนี้ได้เลยนะ สนุกนะคะคุณผู้ชม ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเกม Warcraft Three Kingdoms นะคะ เดี๋ยวปอนขออนุญาตนะคะไปเล่นเกมต่อก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ ขอฝากแอปพลิเคชันดีๆก่อนนะคะ นั่นคือแอปพลิเคชัน X7Game ค่ะ แอปพลิเคชัน X7Game ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มรวบรวมเกมมือถือจากหลากหลายผู้พัฒนาโดยเฉพาะเกมจากจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำหน้าที่เป็นตลาดกลางหรือเกม Marketplace ที่ให้ผู้บริการดาวน์โหลดเกมต่างๆได้ แถมในแอปเนี่ยก็ยังแจกคูปองแล้วก็แจกตัว gift code ต่างๆด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน X7Game